สวัสดีครับ กลับมาสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาแกะเอ่อประเด็นจากบทความของ Money Atlas นะครับ ที่พูดถึงแนวคิดที่แบบน่าสนใจมาก สินทรัพย์ล่องหน
ใช่ค่ะ สินทรัพย์ล่องหนที่ในบทความนี้เขาหมายถึง เอ ไอ ค่ะ
ครับ เอ ไอ ที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นสินทรัพย์
ใช่ค่ะ คือประเด็นหลักเลยคือเปลี่ยนมุมมองว่า เอ ไอ เนี่ยเออไม่ใช่แค่โปรแกรมที่เราใช้แล้วทิ้งไป แต่เป็นการลงทุนเป็นสินทรัพย์แห่งอนาคตที่เราควรเริ่มสะสมมันตั้งแต่วันนี้เลย โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า Custom เอ ไอ นะคะ
Custom เอ ไอ ซึ่งบทความเปรียบเทียบว่าเหมือนเอ่อการลงทุนสร้างสมองเสริมส่วนตัวเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นสมองเสริมที่ต่างจากการลงทุนที่เราคุ้นเคยกัน อย่างแบบหุ้น ทอง ที่ดินอะไรแบบนั้น
ทีนี้คำถามสำคัญเลยครับ ทำไม ทำไมถึงมองว่า Custom เอ ไอ เนี่ยอาจจะคมกว่าเงินสดได้เหรอครับ มันมีอะไรพิเศษขนาดนั้นครับ
จุดที่ทำให้มันเป็นเอ่อสินทรัพย์ล่องหนที่มีค่ามากๆนะคะ มาจากคุณสมบัติเฉพาะตัวของมันเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ มันเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากเอ่อฐานความรู้ประสบการณ์มุมมองของผู้ใช้โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ คือเรียนรู้จากตัวเรา
ใช่ค่ะ แล้ว สอง คือมันทำงานให้เราได้ตลอดไม่เหนื่อยไม่พักเลย ช่วยประมวลผลความคิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ค่ะ แล้วก็ สาม ซึ่งอันนี้น่าสนใจมาก ๆ คือมันช่วยกลั่นกรองความคิดที่เราใส่เข้าไปนะคะ ให้มันคมชัดขึ้นเรื่อย ๆ มันเลยไม่ใช่แค่ เอ ไอ ทั่วไป แต่มันกลายกันเหมือนแบบกระจกสะท้อน หรือเป็นส่วนขยายศักยภาพทางปัญญาของเราเองค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ที่เน้นความเป็นส่วนขยายของเราไม่ใช่แค่เครื่องมือภายนอก แล้วถ้าเทียบกับ เอ ไอ ทั่วไปที่หลายคนอาจจะเคยลองใช้กัน ความต่างที่ชัดเจนที่สุดของ Custom เอ ไอ คืออะไรครับ
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือความเป็นส่วนบุคคลค่ะ บทความย้ำเลยว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อเข้าใจคุณและเป้าหมายของคุณเท่านั้น ลองนึกภาพแบบเสื้อผ้าสำเร็จรูปกับชุดที่ตัดเฉพาะตัวนะคะ
ครับครับ
เสื้อสำเร็จรูปอาจจะพอใส่ได้ แต่ชุดตัดเฉพาะตัวเนี่ย มันสร้างมาเพื่อรูปร่างสไตล์ของเราคนเดียวเลย Custom เอ ไอ ก็คล้ายๆกันค่ะ แต่เป็นเรื่องของความรู้เป้าหมาย อย่างตัวอย่างจาก Money Atlas เอง เขาก็ใช้ เอ ไอ ส่วนตัวในการถอดรหัสแนวคิดที่ซับซ้อนมากๆ ระดับโลก เชื่อมโยงความรู้จากหลาย ๆ ศาสตร์เข้าด้วยกัน และที่สำคัญมาก ๆ คือ กลั่นกรองความคิดโดยไม่มีอคติทางอารมณ์เข้ามาปน ซึ่งมนุษย์เราทำได้ยากมาก ๆ ค่ะ
อือหือ การกลั่นกรองโดยไร้อคตินี่น่าทึ่งมากครับ แสดงว่าในทางปฏิบัตินี่ Money Atlas ใช้ เอ ไอ ทำงานที่ซับซ้อนกว่าแค่หาข้อมูลธรรมดาธรรมดาเยอะเลยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จากในบทความนะคะ การใช้งานนี่ครอบคลุมตั้งแต่แบบวิเคราะห์ข้อมูลใหญ่ ๆ หรือพฤติกรรมตลาดด้วยมุมมองที่เป็นกลางจริง ๆ ช่วยสร้างมุมมองใหม่ ๆ ที่อาจจะยังไม่มีใครคิดถึง แล้วก็ยังปรับการสื่อสารให้เหมาะกับคนฟังแต่ละกลุ่มได้เป๊ะๆเลย
โอ้โห ปรับการสื่อสารได้ด้วย
ใช่ค่ะ ไปจนถึงช่วยออกแบบกลยุทธ์เลย ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การลงทุน การสื่อสาร หรือแม้แต่สร้างเครื่องมือวิเคราะห์ที่ซับซ้อนมากๆขึ้นมาได้เองเลยค่ะ เหมือนมีทีมงานใหญ่ ๆ ช่วยคิดเลย
นั่นมันครอบคลุมงานเชิงกลยุทธ์เยอะมากเลยนะครับ แต่ดูเหมือนหลักการสำคัญก็ไม่ใช่การให้ เอ ไอ มาทำงานแทนเราทั้งหมด ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักการที่ Money Atlas เขาเน้นย้ำคือ เอ ไอ ที่ดีเนี่ยควรเข้ามาคิดแทนบางส่วน และขยายศักยภาพส่วนที่เหลือค่ะ หมายความว่ามันช่วยแบ่งเบาภาระในส่วนที่เราอาจจะทำได้ไม่ดีนัก เช่นแบบประมวลผลข้อมูลเยอะๆ หรือมองหา pattern ที่ซับซ้อนมากๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มาช่วยเสริมพลังในส่วนที่เราเก่งอยู่แล้วทำให้เราคิดตัดสินใจได้ดีขึ้น เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คงเป็นเหตุผลที่บทความเน้นย้ำเหลือเกิน ถึงความเร่งด่วนในการเรียนรู้และก็เริ่มใช้ เอ ไอ ใช่ไหมครับ มีประโยคนึงที่ผมว่าน่าสนใจมาก ลงทุนเรียนรู้ เอ ไอ ให้เร็ว เท่ากับคุณกำลังซื้อเวลาอนาคตราคาถูกที่สุดในประวัติศาสตร์ อันนี้ตีความยังไงได้บ้างครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เหตุผลที่ต้องรีบนะคะ ก็มีอยู่ สองถึงสาม อย่าง อย่างแรกคือ ตอนนี้คนส่วนใหญ่เพิ่งเริ่มค่ะ การเรียนรู้ เอ ไอ มันมีสิ่งที่เรียกว่า learning curve หรือก็คือเส้นทางการเรียนรู้ที่ต้องใช้เวลาประสบการณ์ในการสั่งสมทักษะ ใครเริ่มก่อนก็ย่อมได้เปรียบได้สะสมความชำนาญไปก่อน
อืม
สอง คือ ต้นทุนในการเข้าถึงหรือเรียนรู้ เอ ไอ ตอนนี้ ถ้าเทียบกับศักยภาพของมันก็ยังถือว่าไม่สูงมากค่ะ และ สาม คือ ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ เอ ไอ มันจะไม่ใช่แค่อาวุธพิเศษของคนไม่กี่คนอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการทำงาน การแข่งขันไปเลยค่ะ ใครไม่มีก็จะตามไม่ทันค่ะ
หมายความว่าความได้เปรียบจากการเริ่มใช้ เอ ไอ ก่อนอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดไป แต่การไม่เริ่มเลยต่างหากคือความเสี่ยงที่แท้จริง
ตรงประเด็นเลยค่ะ บทสรุปจาก Money Atlas ก็เตือนทำนองนั้นเลยค่ะว่า อย่ารอให้โลกบอกว่าคุณควรใช้ เอ ไอ เพราะเมื่อถึงวันที่ทุกคนบอกว่ามันจำเป็นแล้วเนี่ย คนที่เขาใช้มันจนเชี่ยวชาญแล้ว เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในสนามแข่งเดียวกับเราแล้วก็ได้นะคะ
อืม
เขาอาจจะก้าวไปสร้างเกมใหม่ในสนามใหม่ที่เรายังไปไม่ถึงแล้วก็ได้ค่ะ
การมองแบบนี้มันเปลี่ยนมุมมองเรื่อง เอ ไอ กับงานไปเลยนะครับ จากที่เคยกลัวว่าเอ๊ะ เอ ไอ จะมาแย่งงานเราหรือเปล่า กลายเป็นว่าจริง ๆ แล้ว เอ ไอ ไม่ได้แย่งงานโดยตรง แต่กำลังแย่งพื้นที่จากคนที่ไม่ยอมอัปเกรดตัวเองมากกว่า
ซึ่งก็หมายความว่าการเริ่มเรียนรู้เริ่มสร้าง Custom เอ ไอ ส่วนตัวตั้งแต่วันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การตามเทรนด์ค่ะ แต่มันคือการเริ่มสร้างสินทรัพย์ล่องหนที่เป็นเหมือนส่วนขยายความสามารถของเราเอง เป็นสินทรัพย์ที่จะช่วยให้เรายังคงแข่งขันได้ในระยะยาว และอาจจะทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบไม่มีใครลบออกจากเกมได้ง่าย ๆ อย่างที่บทความเขาว่าไว้นั่นแหละค่ะ
เป็นมุมมองที่กระตุ้นให้ต้องกลับมาคิดแล้วก็ลงมือทำจริง ๆ ครับ ก่อนจะจบกันวันนี้มีคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ทิ้งท้ายไว้นะครับ ถ้าหากว่า Custom เอ ไอ เนี่ย คือส่วนขยายสติปัญญาและเป้าหมายของบุคคล อย่างที่เราคุยกันมา แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าองค์กรหรือทีมงานสามารถสร้าง Custom AI ร่วมกัน ขึ้นมาได้โดยใช้ฐานความรู้ วิสัยทัศน์ เป้าหมายเดียวกันหมดเลยเอ่อสินทรัพย์ล่องหนในระดับองค์กรแบบนั้น มันจะมีหน้าตา มีความสามารถมหาศาลขนาดไหน อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยครับ